สา ธุ สา ธุ สา ธุ
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาครัง
น้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในวันนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วขิปปะเมวะสมิชันตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยตา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณีโชติระโสยตา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสว ควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราไป สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอภิวาทนาสิริสานิจพุทธปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พลังทั้งสี่ประการคือ อายุวันนะสุขภา ย่อมเจริญแก่ผู้มีปกติกราบไหว้ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ
ภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุสั สัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสถีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สุชยันโตพร้อมกันชยันโต
โพธิยาโมเลสกยานังนันทิวันทโนเอ วังตวันวิชโย โห ติชยันสุชยมังคะเลอปราชิตาป ลังเก สีเสปตวิโภ คะเล อภิเส เก สัพพพุทธานัง อา คัมป โต ปะโม ทติสุนัข ขาตังสุมังคลังสุปปะตังสุหุนติตังสุขโน สุโมโห โต จะสุยิ ทังพระมจาริสุปทังขินังกายกรรมังวาจากรรมัง ปะทังขินังปะทังขินังมโน กรรมังปณิทิเต ปะทังขินังปะทังขินังนิกาตวานลพันต เต ปะทังขิเน
กันกับพระพร้อมกับคณะสงฆ์ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา พวกเรากราบพระรูปสมเด็จพระสังฆราชพร้อมกันกราบหลวงพ่อพร้อมกัน กราบ พวกเรา น้อมใจกราบในหลวงรัชกาลที่เก้าพร้อมกันสามครั้งกราบ ขอเชิญทุกท่านยืนขึ้นถวายความเคารพในหลวงรัชกาลที่สิบ ถวายความเคารพ
เออของ สาธุสังฆทานสา ธุ สา
สาธุ สาธุ
ประเคน การกินประเคนในสวิตเนี่ย ประเคนเลย ลุกขึ้นลุกขึ้น สา ธุ สา